ไล่ก็ไล่ได้ข่อยสิข่อยสิถ่ายเอาคลิปแล้วไปตัดต่อ
ได้ไล่ละได้นะ
อะไร
แชร์เขาในบ้านสามกลุ่ม อีหยังก็ไออีหยังก็ไอไลน์อ่ะ
โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่
นี่
สองเรายังสุขล้น โกหกใจตนโอ้ ยหลอกคนที่รู้ ว่าชีวิตคู่ สองเรา ยังสุขล้น
แชร์เขากลุ่มไลน์นำ
นี่เหรอ
เออมีแหละเนาะแชร์กดเข้าไปแชร์ ไม่ไม่กดเข้าแชร์ก่อน กดเขาเข้ามาแชร์ก่อน
คัดลอกเนาะ
ไม่ไม่ไม่
อ๋อ
อ๋อคันหลอดลิงก์เขาเหรอ
คัดลอกว่างหมดแล้วแม่นบ่
อ๋อ
ได้คือกันตัวเนาะ
บ่รู้อ่ะ
เดี๋ยวลองเบิ่ง ได้
อ๋อ
อะไร เช็คซาว ซาวเช็ค
อืมซาวสิก
ซาว ซาวเช็คปั๊บ
แล้วก็แชร์ไปอีกสามบ้านทุกบ้านเลย
เพราะมันบ่ขึ้น เช็คจั่งใดวะ
สระเอคอควายอันเลขแปดทางบน อ่าแค่นั้น
กำลังแต่งหน้าอยู่หลัง เวทีหมอลำพอส่งในงานพูดย้ำเรียกพบดาวรุ่งแห่งวงการบันเทิง ข้อความในไลน์เด้งขึ้นมาแล้วใจเปิดเปิงกำลังเขียนคิ้วได้คิ้วเคิงเรื่องบ่บันเทิงและน้ำใจ รูปสาวคนใหม่ ซบไหล กอดแอวแฟนเขาตัวแข็งแค่นอผู้บ่าวรู้และเรื่องเราแจ้งรู้รู้ในลา ทางเพื่องไปพอในแคปหน้าจอแชร์มาบอกใจ คืนนี้สิลำตอนใด ในเมื่อหั ใจ มึนตึบมึนตึบตึบ สองแขนคิ้วหลุดมือ ยามใด ก็บ่ฮู้ตัว สั่งแด่ สั่งคนคิดตัวใจน้องหาชัวชัวแต่อายบ่เสือ นางเอกดาวรุ่งแต่รักต้องรวมโซเชียวกระพือ กะท่าแต่ไปแล้ว และถือความคิด ของคนที่ใจนับถือเขาบ่ซื่อนอกจากเชียวเชียว พังเบิดแล้วนะ แบ่งเลือน้ำตาผู้ ล้นอยากลาหลบสายตาคนหัวหน้าวงคนบางสิบ่สมใบปลิว กลืนน้ำตาลงท้องพักลืมผู้บ่าวที่ถูกเขา สิวแข็งใจจับซอเขียนคิ้วตั้งหน้าไปเตยลาคนหลอก จากไป
เอา <laughs> เสียงแปด <laughs> เสียงแปดเนาะเมื่อกี้นี่ เพราะไฟซิงอ่ะเวลาเราไลฟ์สดมันจะมีไอ้อัน
สองเขียนคิ้วหลุดมือ
โฆษณา อืม
ยามใด
ไลฟ์สดมันมีโฆษณา
ก็บ่ ตัว สั่งแด สั่งคนที่ตัวใจน้องหาชัวชัว แต่อายบ่ซื้อถ้าแต่ไปลา และถือความคิด ของคนที่ใจนับถือ เขาบ่ซื่อ นอกใจ เชียวเชียวพังเบิดแล้วนะ
เสียงมวนได้เหมือน
แบ่งเลือ
เขาว่า
น้ำตาผู้ หน้าไปเตยลาคนลอยจากไป แข็งใจจับซอเขียนคิ้วแต้มคิ้วต่อ เตรียมก่อนลำลา ไปเตยลืมคนลา ใจ
เดี๋ยวเออเดี๋ยวเดี๋ยวให้พี่เขาราคาขึ้นก่อนมันโกงโวงโวงโวงเลย ราคามันต่ำเดี๋ยวพี่เขาราคาขึ้นแป๊บนึง
อ๋อราคามันต่ำ
ได้พี่มัน
ว่า
โวงโวงโวง
เสียงแปดเด้อ
แม่รถจอดไหนแม่ เอารถจอดไว้ไหน
ข้างนอกจอด อันเพราะว่านั่นได้นะ
What hey.
ผู้มี
หืม
ผู้มีกล่องอัดคลิปอัดให้นำแม่เด้อจะคลิปเด้อพี่น้องเอ้ย
เอา
อัดไปไว้โรงเรียน
มักมัก เออมักตัวใดก็บอกให้ส่งให้ เพราะว่าอั่น
เดี๋ยวสิบอก
อืม น้องโดนพี่กอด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 โดนพี่กอดมาเพื่อฟังลำเดือนอ้อยตังกับจะฟังลำด้วยกันสองคน พี่จูงมือน้องมาที่ศาลาข้างทางรถยนต์นั่งคุยกันอยู่สองคน น้องก็โดนพี่ตบฟรีฟรี แก้ตัวด้วยคำซึ้งใจ ร้องไห้ถ้อยคำสัญญา ร้องไห้ต่างๆนานาว่าพร้อมจะมาขอแต่งงานพี่ ขอเพียงได้กอดเพียงได้กอดจากหน่อยคือพี่ หล่นไว้ว่าเพียงพี่ เลยเสียพี่โดนมาเต็มเต็มอาเต็มใจให้แถมพี่สายสอนใส่อยากทำลงเสืออายเสืออายความหมายมือแต่งงานก่อนเมื่อนั้นมือไม่บ่มาซึ่งของมีราคาแล้วคุณป้าบ่มาไกล โอ้ใจคนเอ๋ยหัวใจได้จึงพอ กอดแล้วให้รอ ให้รอบ่หากอด เนื้อเนี่ยน้องนางทุกอย่างที่แพงแพงแพงอยากกอดแฟนแล้วลืมคำว่าแต่งนี่แสดงว่ายังไม่ทางเลยเสียพี่เลยก็ง่ายตามพี่ใจดีจังใดเออจังใดยอมอายสู่แนวกอดนอกแล้วยังลืมคนทำเสยทำสมเป็นเลยเลยปานบอกแค่น้อย ไหลก็ได้ชมเรือนของพี่ก็ได้มา ไหลก็ได้ชม เรือนของพี่ก็ได้มา แก้มเนียนพี่ก็ได้จับเอวกระชับเข้าไปกอดแนบกายไม่รักหรือจะยอมให้ใคร ไม่รักหรือจะยอมให้ใครหรือใจอายบ่มาใหญ่ เสียฟรีจอยของแข็งลำคามันได้ออกจำฟ้าฟ้า จำฟ้าน้ำตาย้อยอยู่บ่สอ ขึ้นหอดเจ้าบอกไว้ป้อนเมื่อวานก็ละลืมนอสาย สร้างเหตุเป็นเออ ถ้าน้องอายเออ
เก่าบ่เศร้ารอ แฟนเก่าบ่เศร้ารอให้กระเจ้ากันนั้นเบิ่งว่า
แฟนเก่าไปต้องหรอ
มันมีสคริปต์อยู่บ่แม่นบ่มัน
แกบ่ทันหรอกมันจะไปแกทัน
เอ้าเคยเห็นในสคริปต์บ่แม่นบ่
บ่มีไอ้บ่กล้าเจออย่างเพื่อกอดเนี้ย
เธอเอาอะไรเอาของเล่นอะไรมาอีก เธอเอาของเล่นอะไรมาอีก
กล้อง โกโปร
โกโปรของไผ
ถ่ายไอ้เบน หามุมเลย หามุม หามุมตัด ที่ไปตามมุม
ชาตินี้ตัวพี่ไปอยู่ไหน รู้ไหมว่าใครเขาเป็นห่วง หลายปีตัวพี่ก็เสี่ยงดวงอยู่เมืองหลวงทั่วประเทศไทย
เฮ้ยยิ้มแย้แล้วนะ
พอปีแล้วพี่ยังคิดหา และมาบ้านเราเลยยังน่าสงสารคนรอนี่น้อเป็นห่วงใยแต่ทำไมเงียบหายไปตลอด
แฟนเก่าบ่เศร้ารอเอาไว้รอบหน้าเด้อค่ะเด้อบ่ได้ส่งเพลงให้นักดนตรีค่ะ
ไปนั่นผ่านมาตะบีบ้านบัดได้เห็นพี่ยอ พี่ยอขึ้นบ้านจากไทยหรือว่าอายไป สงครามทำให้จบชีวิตยังไม่เคยพอใจ หากยังไม่ตายพี่ชายจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลาคงไม่เหลือ ไปอยู่คูเว มีเหตุอะไรพี่อาย ไม่กลับมาเลยลง หวังเลย ที่ต่อตัง ต่อตังไปยังน้องตังแม่มันจะไปแพ้แพ้ แพ้แพ้คนแย่แม่นางไปตกทางอยู่เมืองทางไหนหรือไอ้ไม่เป็นเฉลย แห่งสงครามน้องเขาแล้ว หากยังไม่ตายพี่ชายไปจดหมายส่งมา ห่วงพี่นักหนา ข้าวปลาคงไม่เหลือ ไปอยู่คูเว มีเหตุอะไรพี่อายไม่กลับมาเลยลงเอยทำไม ที่ต้องตั้ง ต้องตั้งไปยังน้องตั้งแม่มันจะไปแพ้แพ้ แพ้แพ้คนแย่แม่นางไปตกทางอยู่เมืองทางไหนหรือไอ้ไม่เป็นเฉลย แห่งสงครามน้องเขาแล้ว
รอเนี่ย แถวที่เราเนาะเป็นสีลอยๆ
คนละอย่างเลยเอาโดมขึ้น มันวงอะไร มันวงอะไร วงอะไร มันวงอะไร
มามาค่ะ ผู้ใดอยู่ไกลๆเด้อค่ะ เด้ออยู่ใกล้อยู่ไกลมาตอนนี้ทันเด้อ วันนี้นักดนตรีมันมากเลยค่ะ วันนี้ วงผู้เฒ่าพัฒนามือนี่ฝีมือสุดยอดเลย <laughs> วงผู้เฒ่าพัฒนานะคะ วันนี้ฝีมือสุดยอด มวนค่ะมวนมือเนี่ย มวนกุ๊บค่ะมือแรงมาเด้อพี่น้องเอ้ย ที่เธอไม่ตาย ถ้าตายเป็นไม้จงมา